สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เชิงตะกอนสองร้อยปีอีกแล้วนะครับ งวดที่แล้วเราได้โชคนะครับทุกคน ศูนย์เก้านะครับ ชัดมากนะครับ วันนี้เรามา ครบนะครับสามช่องนะครับทุกคน เดี๋ยวงวดนี้ เราจะได้เลขอะไรติดตามรับชมพร้อมๆกันนะครับทุกคน งวดที่แล้วก็ได้โชคนะครับ ได้ศูนย์เก้านะครับทุกคน เดี๋ยวค่ำคืนนี้เราจะได้เลขอะไรติดตามรับชมพร้อมๆกันนะครับ มีถึงแล้วนะครับทุกคน ขออนุญาตนะครับ
วันนี้มาสี่คนนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ
ถึงแล้วนะครับทุกคน
วันนี้ต้องบอกว่าเรา มาไม่เคยงานนะครับ ก็ค่อนข้างจะวังเวงนะครับ
ขณะนี้ ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วครับทุกคน
ป่าช้าวัดวิหารสูงนะครับเชิงตะกอนสองร้อยปีสวัสดีน้อง
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยว มาถึงแล้วเราก็จะทำการกราบไหว้นะครับ
ไหว้นะครับ
เซ่นไหว้ดวงวิญญาณที่แถวนี้เนาะแล้วก็บอกกล่าวเขาว่าเรามาขอเลขนะมาขอบคุณเขาด้วยว่างวดที่แล้วเขาให้เลขเรา
ของกระจัดกระจายอันนี้ของเราปะ
ของเรา
เฮ้ยมีเลขอยู่ในนี้เลย
ฮะ
มีเลขเลยอ่ะ
ข้าวนะข้าวงวดที่แล้วนะ
ไหน
เนี่ย
เฮ้ยมีเลขเจ็ดอะไรเนี่ย
ข้าวอะไรนะที่ที่มองเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง เป็นเจ็ดหนึ่งหรือห้าหนึ่งนี่แหละ
หรือเหลือห้าห้าสี่ศูนย์หรือห้าสี่สามเลยเนี่ย
เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่ง
เดี๋ยวลองไปดูว่าจะเห็นเป็นเลขอะไรเนาะ เดี๋ยวบอกกล่าวเขาก่อน
นะครับ
บอกกล่าวก่อนบอกกล่าวก่อน โอ้โห
หมาหอน
ปู่ย่าตายายใครอยากล้วงอยากกินนะครับให้โชคให้ลาภลูกหลานแค่ก็พอเนาะ
น้ำแดงมาตั้งน้ำเปล่ามาตั้ง
ขอให้เลขชัดๆเหมือนงวดที่แล้ว
น้ำแดงล่ะ เดี๋ยวเราจะจุดธูปบอกกล่าวเนาะ ดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่เนาะอยู่ที่เชิงตะกอนแห่งนี้นะว่าเราจะมา
ใช่
ขอ เลขขอโชคเนาะมาขอบคุณเขาด้วย
ใช่ครับ ที่งวดที่แล้วก็ให้เลขชัดมากนะครับ
ใช่
สาธุสาธุ
พี่หมงครับนี่ครับ
เดี๋ยวพี่หมู
พวงมาลัยด้วยครับถือด้วยอ่ะเอา
มาเด้อ
บอกกล่าวเลย
สาธุสาธ
สาธุสาธุุ
วันนี้นะครับ
วันนี้ลูกหลานคนสองเลข
สายคนใหม่ครับ
มาดูอองครับ
วันนี้พวกผมนะครับมาขอโชคขอลาภเนาะวันนี้เอาข้าวขาหมู
ครับ
น้ำแดงน้ำเปล่านะพวงมาลัยนะมาไหว้สักการะบูชาแล้วก็เอามา
มาเส้นไหว้
เพื่อขอบคุณในรอบที่ผ่านมาเนาะมี
ขอบคุณ
เอฟ ซี หลายท่านได้รับโชคเหมือนกันนะจุดนี้อู้
ใช่ แล้วทุกคนก็ทำบุญเนาะทำบุญ
ใช่
ใช่ใช่
มาให้มาให้เออ
ก็ขอโชคขอลาภในวันนี้ด้วยนะ
ให้งวดนี้
นะครับ รอบที่แล้วเราก็ได้เลขสามตัว
ศูนย์เก้าแต่ครั้งนี้ก็ได้สามตัวเหมือนกันใช่
นี้เลยนะ สาธุสาธุที่ปู่ย่าทั้งหลายที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้ที่ยังไม่ไปผุดไปเกิดเนาะลูกหลานวันนี้มาขอโชคขอลาภก็ขอให้ได้รับโชค
สาธุสาธุ
ป
สามตัวตรงๆนะ
ังๆสามตัวตรงนะครับสาธุ
สาธ
อ่ะยกน้ำแดงขึ้นข้างบน
ุ
ผู้ชม ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าของที่ไหว้ตรงนี้ไม่มีของใครเลย
นี่จะของพวกเรา
สาธุ
มีแต่ของพวกเราที่
ต่อไปอ่ะพี่มองครับไปแจ้ครับจุดธูปในมงคลนะครับ
ลองดู
อุเยอะเยอุอากาสะอุเยอะเยอุอากาสะอุเยอะเยอุอากาสะ
สาธุ
มะอะอุอุอะมะอะมะอุนะชาลีติชาลีตินะ ลีตินะชาติระชาลีโชคลาภไหลมานะชาลีติสาธุสาธุสาธุ
ฟังฟังตามตัวเด้อปู่ย่าตรงนี้นะครับขอ
แล้วต้นไม้เนี่ย
เลขให้ลูกหลานเลย
ต้นไม้เนี่ยถือว่าเป็นลูกเทวดาได้ไหม
ได้ ใช่อาจจะแบบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสันนัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ฉันนัง
นาง
ปฏิคิปามิ
ปฏิคีปามิ
ลุขมูลิกังคัง
ลูกขมูลูกกังคัง
โลกโมกิกังคัง
สมาธิยามิ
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 ขอโยขอลาภลูกด้วยนะครับ
สา
ขอโทษ
สา
ธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
มาเด้อ
ขอโชคขอลาภขอเลขด้วยนะ
ขอลูกขอเลขให้ลูกหลานไปเป็นโชคเป็นดวงเอาเด้อสาธุสาธุ
อืม
ได้ไหม มันมีอะไรหล่นวะ
ได้แล้ว
อะไรนะ คน ผม จุดธูปเลขมงคลอะไรเรียบร้อยท่านผู้ชมนะ
ความรู้สึกมันมีความรู้สึกนะ
เดี๋ยว
เหมือนมีเสียงดนตรีไทย ไม่ใช่ดนตรีเต้นเหมือนมันงานงานนะ
เดี๋ยว จะเข้าไปดูที่เลขเก่ายังอยู่ไหม นะครับทุกคน
ก็ เดี๋ยวจะลอง
เดี๋ยวผม
เมื่อวันนั้นท่านผู้ชมครับ
ไปส่องให้ทุกคนเลขเก่านะครับ
วันนั้นเรา
วันนั้นผม
สามขวดด้วยนะ แล้วตอนนี้เรา
ผมเห็นที่นี่นะ นะครับ ยังมีอยู่ไหมเดี๋ยวผมส่องให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังอยู่ไหมนะครับ หุย วันนี้มีหนึ่งสามแต่งวดที่แล้วนะ ผมเห็นที่นี่นะครับทุกคน นะครับ แต่งวดนี้นะเห็นเลขหนึ่งสาม หนึ่งสามแปด ตัวนี้เป็นหนึ่งสามแปดนะทุกคน นี่หนึ่งสามแปด
ดูเปิดดิเปิดอันนี้เปิดอันนี้เปิดไฟหน่อย
งวดที่แล้วได้ศูนย์เก้าตอนนี้
พี่มงห้าหกใช่ไหมแล้วอะไรห้าหกอ่ะ
ได้หนึ่งศูนย์แปด เอ้ยหนึ่งสามแปด
ห้าหกอ่ะชัด
ใช่
หนึ่งสามแปด
หกห้าหกอ่ะ ห้าห้าหก
แต่เมื่อกี้อองถือไงชัดกว่านะ
นี่
งวดนี้นะครับ
อันนี้เป็นเจ็ดหกแล้ว
เออเปลี่ยนเลขไปแล้วอ่ะ
เออแต่เมื่อกี้เป็นห้าหก
ไม่ตอนหล่นหล่นลงมาเมื่อกี้ชัดจริงนะห้าหก
หนึ่งสามแปดนะ หนึ่งสามแปดหรือหนึ่ง
อะไรเนี่ยสอง
หนึ่งสามแปดนะทุกคนงวดนี้นะครับ หนึ่งสามแปดนะ เฮ้ย
เห็นตรงไหน อืม
ฮะ
เอาถือไฟไปด้วยเดี๋ยวพี่จะไปดูตรงที่มง เอาไฟ ประมาณก็หกสองห้าอยู่แล้วนะ เออหกสองห้า
แต่นี้มีคำว่ามีนา
เออ นี่แหละเราเห็นหกสองห้าแหละ ก็หกสองห้า
เออทุกคนเป็นเลขนี้เลย
ไอ้สองห้าหรือเปล่าแต่ว่าหกมันมีรอยแตกกว่านี้ป่ะ
อืมแต่มันมีอยู่แล้วไงตัวนู้นอ่ะตัวนึง
เออแต่ตรงแต่ตรงนี้เป็นหกอยู่แล้ว
หกสองห้า
หก หกแล้วก็สองห้า
ถ้าเจอรอบที่ผ่านมาก็จะเป็นหกสาม
หกสองห้า
หกสองห้า
โอ้ชัดนะต้อง
อืม
สองห้าสองห้าหกกับสองห้า
เลขหกชัดเลยสองห้าเหมือนกัน
ใช่ หก
อืมเรื่องนี้ไม่ได้เลย เออหกสองห้านู่นฝั่งนู้นใช่ไหม
หกสองห้าเออใช่ใช่อ่ะเอาลองดูไป
ชัดเจนทุกคนนะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
โอเค ได้เลขที่ปังมากทุกคนตอนนี้
ฟังนะฟังฟัง ไปดูที่ต้นไม้ ดูที่เชิงตะกอน
อ๋อสองห้าใช่สองห้าเลย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ค่อนข้างจะวังเวงแต่ว่าบริเวณรอบข้างเลยไปตรงนี้ก็มีงานอยู่ทุกคนมีงาน
ที่บอกว่าเสียงดนตรีใช่ไหม
ใช่ครับสวยงามตรงนี้
น่าจะเป็นลิเก อ๋อลิเกโอ้ผมก็ว่าแล้วดนตรีไทยอะไร คนที่ที่มันภาวนา แขวนดอกไม้ไว้นะครับ
เอ๊ะกูเจอผีเสื้อ ผีเสื้อกลางคืน
เฮ้ย อะไร
เฮ้ย
อะไรหล่นมาต้นเนี่ย
อะไรพี่
อะไรหล่นมาจากต้นเนี้ย
ทุกคนทุกคนสะดุ้งหมดเลยนะทุกคน
โอ้ เป็นต้นอะไรอ่ะลูกอ่ะไม่รู้สิ
หล่นจากข้างบนแหละกิ่งไม้แหละ
ใช่จากต้นใช่แต่มันยังตุ๊บๆเหมือนจะเป็นลูกอ่ะไม่รู้ลูกอะไรนะ
กิ่งไม้อะไรตกตกใจ
ใหญ่มาก
เฮ้ย เฮ้ยมันขยับ
อะไร นกเหรอหรือไง
เหมือนคนเดินฝั่งนู้นน่ะพี่
ไหนมีคนเดินเหรอ
เออ
ไม่ใช่มันมีอะไรเดินในนี้
ที่มันน่าจะอยู่ในกลุ่มนี้
ไม่ใช่พี่เหมือนเหมือนคนไปนี่มาหรือเปล่า เหมือนมีคนอันนี้นะ มีเหมือนคนเดินเนี่ย
แปดหนึ่ง
นั้นทุกคนผมย้ำอีกครั้งนะครับเดี๋ยวผมย้ำอีกครั้งนะครับ
ตรงนี้เราเดินมาสาอาสี่คนนะท่านผู้ชมนะผมมี
เดี๋ยววันนี้ ที่ ผมเห็นเลขนะครับ
ว่าอาวิชาภาพธรรมดา
มีหนึ่งสามสี่นะครับทุกคน หนึ่งสามแปดหรือหนึ่งสาม หนึ่งสามแปดหรือหนึ่งสามอะไรนี่นะครับทุกคน เห็นไหมครับ นี่ครับนี่ งวดที่แล้วได้ศูนย์เก้าเนาะ แต่งวดนี้ ผมจะพามาดูเลขเก่าแต่ไม่มีแล้ว แต่มีเลขใหม่มานะครับทุกคน มีเลขหนึ่งสามหนึ่งสามแปดนะ นะครับ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ กับเชิงตะกอนสองร้อยปีนี้นะครับ
เลขแล้วน่าตกใจมาก
หนึ่งสามแปดนะครับทุกคน
เลขนะครับผมยังไม่เอ่ยเลขนะคนดูเนาะ
นะครับ
จริงเลยปัญหาแล้วยอด
ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับ
ดูได้ตามนี้เนาะแน่ๆอาจจะเป็นการแก้เคล็ดเนาะใน
นะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปส่อง เดี๋ยวเราไปส่องอันนี้เลข
ดูเรื่องมงคลก่อน
เลขมงคลนะครับ
เดี๋ยวจะหักแล้วนะกำลังจะหักแล้วหักครึ่งแล้ว
นี่ครับทุกคน อ๋อนี่นะครับทุกคนอย่า นี่จะจะหักแล้วนะครับทุกคนได้เลขนี้นะครับ นะครับ
มีใครหรือเปล่าครับตรงนี้
ได้เลขนี้นะครับทุกคน อย่าลืมตัดสองตัวด้วยนะครับ
น่าจะไม่มีอะไรนะทุกคน
แต่เหมือนคนเดินเหมือนคนเดินอยู่ข้างหลังนู่นนะ
ที่เสียงรถรถผ่านก็ยังละละกัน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 
อาจจะเป็นหมาเดิน เอออาจจะเป็นอีตัวที่มันต้อนรับเราเมื่อกี้แหละ เนาะ
ก็จะมีคนมาดูเรา
ใช่ใช่
ผู้ชมวังเวงตรงนี้
ไม่ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับ ผมก็ให้ให้หนึ่งสามแปดนะครับทุกคน ให้หนึ่งสามแปดนะครับ
ได้เลขอะไร
นั่น
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
เอ้ยข้างหน้านู่น
จริงเหรอ
ข้างหน้านี้สิ
เสียงมาจากนั้นแหละ เอาน่ะ นก
มันตกใส่เลย
ตกเลยนะ
เออมันตกตุ๊บเลย
คน มันแปลก
วันนี้มันแปลกๆเนาะ
เออ
เออมันมีอะไรแปลกๆอยู่นะทุกคนนะ
เออ
ลิงข้างหรือนกตกตกมาตุ๊บ
มันมีเสียงตกแล้วมันก็วิ่งเลยนะ
เออมันวิ่งอยู่
เหมือนวังเวงเลยวันนี้มันรู้สึกแบบ ไม่ค่อยดีนะครับทุกคน
ไม่ดีเท่าไหร่เลยทุกคน
นะ ผมก็ให้เลขเมื่อกี้นะครับทุกคน นะทุกคนเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอองเพื่อเป็นกำลังใจให้อองทำคลิปต่อๆไปนะครับ
ชมเดี๋ยวผมไปดูเลขทูปก่อนนะ ผมยังดูเลขทูปเลย
นะครับทุกคน มันวังเวงมากนะครับทุกคนวันนี้ มันกลัวเลยขนลุกเลยครับ มันเสียง ครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาแวะ รับชมคลิปวิดีโอนะครับ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
มาอีกแล้ว
มันหลอน
นี่ชัดไหมทุกคน
อ่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสอง
เลขอะไรครับ
สองสามครั้งนะครับชมเนาะ
เปลี่ยนเลขอะไรห้าเก้า
ด้านหลังแล้วฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้นะครับเมื่อกี้
ห้าเก้าหรือสามเก้า
แล้วขนลุกทุกคนกระโดดหมดเลยทุกคนแต่วันนี้เรามากันสี่คนนะทุกคนแล้วก็มีมีผมนะครับแล้วก็มี
สามเก้านะครับ
อาอองแล้วก็อูแล้วก็พีอ่าพีเอสนะครับวันนี้ขอโชคขอลาภให้กับท่านผู้ชมท่านเนาะเมื่อกี้เลขธูปมงคล
ส่งท้ายนะครับทุกคนนี่
ตามที่เห็นเนาะเมื่อกี้หนึ่งสามหนึ่งนะครับ
ส่งท้ายครับ
ส่วนตรงที่ผมเห็น ตรงนี้หกสอง ห้า
หกแล้วก็สองห้า
หกสองห้า